แด้แก,แก่บัตรหมายเลขหกพนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่และหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสียงได้เป็นที่เหียบห้อย ่อไปจะได้ทําการมระจุในบานเขาใส่แต่ละหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มให้ครบตุ้มละสิบหน่วยบานซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึง่งไปหาหมายเลขศูนย์หน่วยที่1ห,หมายเลขหนึง่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สีหมายเล็กสีหน่วยที่ห้าหมายเล็กห้า Nguy thứ 6, mã số 6. Nguy thứ 7, mã số 7. 8, หมายเลขแปดหน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศ mm. ูนย네์การบรรจุในบานเขาใส่หน่วยตุ้มก็ได้คบตุ้มละสิบหน่บานเป็นทีแอบห้อยต่อไปคอยพนังงานออกได้รางวัลหมุนในตุ้มทั้งหกในตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นข้างที่หนึ่ง ในโอกาสต่อไปขอให้ยนเสิอคณะกรรมาการคุ้มครองการนกเล็กรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำนาทีนับพนังงานนกเล็กรางวัลมีรายสื่อคือดังนี้หนึ่งขอให้ยนเสนอคณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงินสองคณะกรรมาการผู้ต่างน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบสา คณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากห้องวารารสำนักงานนายกัรัฐมนตรี 4. คณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว 5. คณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางในวสัง,าส,างสารและ 6. คณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติหอยันเซิน คณะกรรมการคุมรองการออกเล็กลงวลทั้งภภาคส่วนจะได้ขึ้นไปประจำนาทีนำพนักงานออกเล็กลังวัลเพื่อ่วมกิจกรรมกดเสียงให้ในบัตรตกลงมาสู่บอนอัคทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งไมบานหลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวลจะได้นำเอาไมบานทั้งภกมิมบานเพื่อนำไปบรรจุรวมขันใส่อุป,ปกรณ์มงวลขมณะนี้บรราทัท่านคณะกรรมการคุมรองการออกเล็กลาังวล ็ได้ขึ้นไปประจำนาทีอยู่แต่ละหน่วยตุ้มนําพนังงานนกเล,ล็กรางวัลเป็นที่ห้อยต่อไปพนังงานนกเล,ล็กรางวัลจะได้ทกากุนหน่วยตุ้มและวหุ้นหนวยตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นข้างที่สองโดยมาเมนเเเเเที่กาที่นำและขึ้นไปกะ้าัน Wealth today goes far beyond simple accrual. We understand better than anyone else that wealth cannot be simply and broadly defined. Discover a wealth of opportunities with Citibank International Personal Bank today. ฝันละ ลงมาสู่บนองหักทางด้านนอกหน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบานขอยินเซิน้นขอขอบใจน้ำคณะกรรมการต่อไปคใหยพนักงานนกเล็กรางวัลได้ถือขันขึ้นไปฮับอ,อนหน่วยบานทั้งควบแน่บานที่อยู่บนองหักทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์ม้คขมหน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่ห้าและหน่วยที่หกต่อไปพนักง,งานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบ้านเข้าใส่อุปกรณ์งง หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่หน่วยที่หา้าและหน่วยที่หกการบรรจุรนบานเขาใส่อุปกรณ์ม้วนกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่ยับ่อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำนาทีอยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักพร้อมทางปัจจุบานเลขเสียงเขาใส่อุปกรณ์มีทั้งหมด6หน,น่วยบานึ่งจงเจริมแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลข6หน่วยที่1ห,หมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสองหน่วยที่สามหมายเลขสามหน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเล็กห้าและหน่วยที่หกหมายเล็กหกการบรจในบ้านเขาใส่อุปกรณ์เล็กเสียงประจำลักก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเสิ้อนคณะกรรมการผู้ตงางานจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติเสียงมาบานหมายเลขประจําลักเป็นขั้งที่หนึ่ง,งเฮียนเซิร์นขอขอบใจนักคณะกรรมการ พนักงานนกเล็กรางวัลกำลังับการขายหน่วยบานไหมเล็กเสียงประจําลักเป็นขรั้งที่หนึ่งได้แก่ไหมายเลขกสามคอเสิร์ตพนักงานนกเล็กรางวัลที่ประจําอยู่ในตุ้มไหมเลขสามพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทีอุปกรณ์มุกขมพนักงานนกเล็กรางวัลจะได้ทําการบุญอุปกรณ์มุกขมเป็นข้างที่หนึ่งขณะนี้พนักงานนกเล็กรางวัลกำลังทําบุญอุปกรณ์มุกขมเป็นข้างที่หนึ่ง จะเ,เหตุให้ไม่บังเท่าพบไ้่บังใดหัวคิรสลับไว้กปนตปนาขอขอบใจน้ำคณะกรรมาการขอให้พนักงานนกเล็กรางวัลใน้จับเอาไว้บาลและนำไปวางไว้อยู่บนนองหักทางด้านนอกอยู่ที่ตำแหน่งรับพัน ในโอกาสต่อไปขอเยนเซินคณะกรรมาการผู้ตาหน้าจากกระทรวงยุติธรรมใน้เกียร์เสียงน้อยบานหมายเลขประจำลักเป็นข้างที่สองของเยนเซินขอขอบใจนันกกรรมาการ พนักงารนกเล็กรางวัลกำลังทบการไขน้อยบานใหม่เลขเสียงประจําลักเป็นข้างที่สองได้แก่หมายเลขห้าขอเซิน้นพนักงานอกเลขรางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมด้วยาคณะกรรมการได้ออกมาประจําน้าที่อยู่อุปกรณ์ม้วกลมพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทําการบนอุป,ปกรณ์ม้วกลมเป็นข้างที่สองอุป,ปรกรณ์ที่นํใส่ในการองนกเล็รางวัลหอยเลขหกเหมือนนําใส่อุป,ปกรณ์มาดึง อุปกรณ์เล็กเสี่ยงกัลักและอุปกรณ์คเพื่อเสียงอุปกรณ์บองมหมเป็นส่นนนนวของวีรรุษเกิการดับเล็กละันก็แ่เหลยกทดเล็กหัเล็ก,เเลกเีเล็กสามเ,าเล็กสองโถและเล็กในกร่ขอปอบใจน้ำคณะกรรมการขาให้พนักงานนกเล็กรางวัลได้จับเอาหน่ยบ้านและนำไปวางไว้อยู่บนองหับทางด้านนอกยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเซิร์นคณะกรรมาการผู้ตัางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติเสียงน้อยบานไม้เรีประจำลักเป็นข่างที่3าขอเฮียนเซิร์นขอขอบใจน้ำคณะกรรมาการ พนักงานนกเล็กรางวักลกำลังการขายหน่วยบาทหมายเลขเสียงประจําลักเป็นข้างที่3ได้แก่หมายเลข4ขอเสริมพนักงานนกเล็กรางวัลที่ประจําอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อม้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจําหน้าที่ยุบอุปรกรณ์มุกขมพนักง,งานนกเล็กรางวัลจะได้ทําการม้วนอุปกรณ์มุกลมเป็นข้างที่3การจัดตั้งการนกเล็กรางวันแห่งพัฒนาแนร่วมสูงยุบเดียวที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจแห่งพัฒนา เ่งจะนำใส่เปกนกเลเ็กรางวันเป็นเอกภาพแปประกอบเขตขอประเทศขอปรับใจนันาคณะกรรมการคอยพนักงานอกเลขเรางวันได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้บนองหับทางด้านนอกยุทที่ตำแหน่งรักห้อย ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเสิร์น,นคณะกรรมาการผู้ตานาจากศูนย์กลางแนวราสางซาดในให้เกียรติเสียงน้อยบานหมายเลขประจำลักเป็นขั้งที่4ขอเฮียนเชิรนขอขอบใจน้ำนคณะกรรมาการ,รานนาคณะกรรมาการาออกเลขรางวัลกำนักกรรมการใครนลอยบานหมายเลขเสียงประจำลักเป็นขั้งที่4 ได้แก่หมายเลข6ขอเชิญพนักงานนกเล็กรางวัลดีประจำจะได้ตุ้มหมายเลข6พร้อมด้วยาคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่ยุบอุปกรณ์มุคคมกกลุ่มพนักงานนกเล็กรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์มุกกลุ่มเป็นครั้งที่4ในการนกเล็กรางวันแต่ละครั้งแม่จะได้ทำการถ่ายทอดเสียงสดทั้งวิทยุกระจายเสียสงใน M, สารลาวระบบเอฟเอ็มหรือห้อยสามเจเจไปกะเฮิรตซ์มีการ,รทสดสอบการคุณภาพในาสารลาวซองเล่ม และทางเพกเฟิกฤตเราลัตเตอร,รี่ไลท์ผมจะเริ่มแต่เวลาซาวโมงเป็นต้นไาขอขอบใจน,กน,าานักกณะกรรมการขอให้พนักงานนักเลขรางวัลได้จับออมหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บน้องหับทางด้านนอกยุ่ที่ตำแหน่งลักหน่วย ในโอกาสต่อไปขอเย,ยนเซินเข้าคณะกรรมาการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเทีย่ยวได้ให้เกียรติเสียงไม่บานไม่เล็กเป็จำลักเป็นข้งที่5ขอเย,ยนเซินขอปอบใจน้ำคณะกรรมาการ พละการอกเล็กลงวันกำลังขับการคายหน่วยบานหมายเลขเสียงประจำลักเป็นข้างที่5ได้แก่หมายเลขนึงขอเสริมพละการอกเล็กลางวันที่ประจำยืนในตุ่มหมายเลขนึงพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมองประจำนาทียูอุปกรณ์มุขกลมพนะการอกเล็รลงวันจะได้ทำการบุญอุปกรณ์มุกลมเป็นข้างที่5ในกรณีพนะการอกเลขรลงวัลกำลังขับการบุญอุปกรณ์มุกลมเป็นข้างที่5้า เกือเห็ดใหายหน่วยบานทีมือเพียบจะส่งหน่วยบาสใดหมุนกิ่งสลับควอยกันไปมาอีกครั้ง oh. ขอขอดใจน้ำคณะกรรมาการขอให้พนักงานนอกเลกรางวัลในจับออนหน่วยบานและนนำไปวางไว้อยู่บนองหักทางด้านนอกยู่ที่ตำแหน่งหลักเสน และในโอกาสต่อไปขอเย,ยนเชินคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาหแหงา่งชาติได้ให้เกียรติเสียงน้อบานหมายเล็กกป็นจำลักเป็นขั้งที่หกซึ่งเป็นรั้งสุดท้ายของเย,ยนเสินขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ และพนักงานอกเล็กรางวัลกำลังทำการไขน้วยบานไหมเล็กเสียงระจาลักเป็นขั้งที่6กได้แก่ไหมเล็กอขอเชิญพนักงานนกเล็กรางวัลที่ประจําจะในตุ่มไหมเล็กพร้อมด้วยคณะกรรมการได้ออกมาประจํานาทียื่ประกวนกกมุกลมในโอกาสต่อไปขอเ,ยเียนเซิญคณะกรรมการได้เยีขันยกเพื่อเหตดให้ในายบานตกลงมาสู่บ่นองหักทางด้านนอกขอเ,ยเียนเซิญน ขอขอบใจนักกรรกรรมการคอยพน,นักงานลอกเล็กรางวัลได้จับบอ่วยบานและนําไปวางไว้อยู่บนห้องหับทางด้านนอกอยุทที่ตำแหน่งรับหมืน่นในเวลาหน่วยบานทั้งหกนวยบานก็ได้ถือนําไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่เสียงได้เป็นที่เียพ้อยคอยพน,นักงานลอกเล็กรางวัลได้จับ,บอวยบานในทําการแข่วยบานเพื่อจะเสนอผลการลอกเล็กรางวัล ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลไททานได้หัทราบ <c oughs> ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่62ออกข้างวันที่2เดือนมิถุนาปี2 0 6 3รางวัลเลข6ตัวเลขที่ออกได้แก่หมา <c> ย <oughs> เลข <My S 2> 211 556 211 556 เรียห้าตัวได้แก nya, 1, 1, 5, 5, 6, 1, 1, 5, ่หมายเลขหนึ่งหนึ่งหหหเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขหนึ่งห้าหหเรียสามตัวได้แ 5, 6, 5, 6. ก่หมายเลขห้าห้าหหเลขสอตัวได้แก่หมาย nya, 4, 6, 6, 5, 6. เลขห้าหเลขหตัวไทยได้แก่หมายเลขหกหมายเลขหกการออกเลขรางวัลเลข ผลการอกเลขรางวัลหวยตำราฝันสี่ทับสีิมีสีนำสัตว์เต้แก่หมายเลข1นนำสัตว์เลขพิ่งหมายเลข1นนำสัตว์เลขพิ่งหมายเลขศ1นนึ่งนำสัตว์เลขป่าน้อยหมายเลขศ1นนึ่งนำสัตว์เลขป่าน้อยหมายเลข17เจนำสัตว์เลขนกยางหมายเลข17เจนำสัตว์เลขนกยางหมายเลข18นึ่งแปดสัตว์เลขแมวป่าหมายเลข1นนำสัตว์เลขแมวป่า การนอกเลกรางวัลหวยตำราฝัน4ีทับสี 40, ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เียบร้อยต่อไปเม่จะติดทวนเจ้าท่านผู้สมที่เขาลบและที่พันไปนั่นก็คือผลของการออกหวยพัฒนาประจำงวดที่62ออกข้างบันที่2อมิถุนา2 0 0พน่ข้าพระเจ้าจะขอทวนคืนอีกข้างเลขเซียงหกโตหมายเลขที่ออกได้เก สองหนึ่งหนึ่งห้าห้ากสองนึ่งหนึ่งห้าห้าหกเลขเซียงห้าตัหมายเลขที่ออกได้แก่หนึ่งหนึ่งห้าหหนึ่งหหกเลขเซียงสี่ตัหมายเลขที่ออกได้แก่หนึ่งห้าหหหนึ่งห้าหกเลขเซียงสามตัหมายเรขที่ออกได้แก่ห้าห้าหาหหกเลขเซียงสองตได้แก่หมายเลขห้าหหกและเลขหนึตัวท้ายได้แก่หมายเล็6 หมายเลขหกแล้วหลังจากนั้นก็ได้สืบต่อทําการออกเลขตำลับฝันหรือว่าเลขนำซัดสี่ทับสี่สิบซึ่งก็ได้ทําการออกจํานวนสี่ข้างด้วยการนามซัดทําอีทหมายเลขที่ออกเลขแก่หนึ่งหกนำซัดเลขเพิ่งหนึ่งหกนำซัดเลขเพิ่งนามซัดที่สองหมายเลขที่ออกเลขแก่ศูนย์หนึ่งนำซัดเลขป่าน้อยศูนย์หนึ่งนำซัดเลขป่าน้อยนามซัดที่สามหมายเลขที่ออกเลขแก่หนึ่งเจ็ดนำซัดเลขนกยางหนึ่งเจ็ดนำซัดเลขนกยางและนามซัดที่สี่นำซัดสุดท้ายหมายเลขที่ออกเลขแก่หนึ่งแปดนำซัดเลข แมปาหนึนำสันเร่งเ้อปลาและก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นผู้สชคดีในมืน้อนี้มาฮอนี้ค่ะพระเจ้าสุเด็าสุติธรรมพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดจากทางคนะเพ่เงซาดเราช่องหนึ่งขอลา่านผู้สมไปกกอนพบก,กันไม่งวดหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกลาวคำว่าสบาย